ยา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 
จะบอกว่าเก๋ไก่เนี่ย เราเคยตามจีบแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นเขายังตัวเล็กๆอยู่ อาจจะจำกันไม่ได้
ก็อย่าลืมมากินนะก้องสกาหมูกระทะนะครับ
ใช่ครับผมร้านอยู่แถวไหนนะ
ร้านอยู่ข้างถนนครับ
ข้างถนนครับมาได้เดี๋ยวแถวข้างถนนนะครับ
เข้าข้างถนนมาได้เลยครับ
ใช่
ข้างถนนครับข้างถนนไว้ริมชิดริมมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ใช่ เดี๋ยวก็ถึง
ก็ต้องมีวันหนึ่งที่ถึงครับ
ใช่ใช่ครับผมเห็นพี่บี้เขาเปิดร้านหมูกระทะเนี่ยพี่มีความรู้สึกไงบ้างพี่
ดีใจนะ
ดีใจ
รู้สึกว่ายินดีที่นี่กินประจำนะ
กินประจำพี่มากินตั้งแต่กี่วันที่แล้ว
พี่กินตีน้อยกินอยู่แถวนี้นะ
อ๋อร้านบี้เดอะสกา
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินทำอะไรนะ
แวะมาเข้าห้องน้ำครับ
ไม่ไม่กินหมูทงหมูทะพี่บี้ก่อนนะ
เออผมชอบกินเนื้อผมไม่กินหมู
พี่บี้เขาอ่ะเขาบอกว่าหมูกระทะเขาอร่อยมาก
ไม่อร่อย
ไม่ลองเหรอเจอพี่เบิร์ดตัวจริงพี่พี่เบิร์ดเขาแบบเรียบร้อยเป็นคนเรียบ
เนี่ย
สวัสดีครับผมก้องละเมอครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะบี้เดอะสกานะครับวันนี้เป็นวันแรกที่พี่บี้เขาเปิดร้านนะฮะที่อย่างนะฮะหมูกระทะที่นี่ครับเขาจะมีรสเด็ดขนาดไหนครับไอ้เด็ดจริงเด็ดคือแบบใครจะมากินนะคือต้องมากินตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะครับเขาเรียกว่าเป็นพิธีทุกคนฮะแล้วเข้ามาดูเป็นไงบ้างครับการกินหมูกระทะแบบใหญ่ๆแบบนี้ฮะ
ไหนๆก็มาร้านพี่บี้แล้วนะคะคือจะเอาหมูกระทะแบบเตาธรรมดามาก็ไม่ได้
ครับมันต้องแบบว่าอลังการกับคนอื่นเนาะ
ใช่มากินด้วยกันได้นะคะ
อ๋อได้ฮะ
ข้างในเต็มแล้ว
เราเป็นมายิงมากเลยฮะ
มะเร็ง
สวัสดีครับพี่บี้สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับยินดีด้วยครับที่เปิดร้านหมูกระทะนะฮะ
ยังคนนั้นค่ะ คนนี้มาแสดงความยินดี
ยินดีด้วยครับที่เปิดร้านหมูกระทะก็อยากให้ทุกคนครับลองมาชิมหมูกระทะว่าน้ำจิ้มเนี่ย
เด็ดดวงแค่ไหน
เด็ดดวงแค่ไหนลิ้นสีดวงอะไรนะ จะบอกว่าเก๋ไก่เนี่ย เราเคยตามจีบแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นเขายังตัวเล็กๆอยู่ อาจจะจำกันไม่ได้เห็นไหมเวลาเขายิ้มเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะมันตะมุตะมิมากเลยนะฮะ
น่ารักเกินปุยมุยอุยนี่คนอะไรยิ้มที่ทำเอาละลายละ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 ลายหมดแย่ว
เมื่อถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้โหเหี้ยช่องยูทูบเบอร์แบบ
เขาทำอะไรนะ
แวะมาเข้าห้องน้ำครับ
ไม่ไม่กินหมูทงหมูทะพี่บี้ก่อนนะ
เออผมชอบกินเนื้อผมไม่กินหมู
พี่บี้เขาอ่ะเขาบอกว่าหมูกระทะเขาอร่อยมาก
ไม่อร่อย
ไม่ลองเหรอเจอพี่เบิร์ดตัวจริงพี่พี่เบิร์ดเขาแบบเรียบร้อยเป็นคนเรียบ
เนี่ยตัวจริงอะตัวจริงอะ
เอออันเนี้ยเขาแย่เล่นเวลาเขาแบบอยู่หน้ากล้อง
จริงกูเอาจริงกูเอาจริงเอาจริง
วันนี้หมูกระทะเป็นไงบ้างอร่อยไหมอร่อยอร่อยน้ำจิ้มของผมเป็นไงบ้างเด็ดไหม
คุณเลย
ใช่ของผม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะให้แบบเชิญชวนให้เขามากิน
ก็อย่าลืมมากินนะก้องสกาหมูกระทะนะครับ
ใช่ครับผมร้านอยู่แถวไหนนะ
ร้านอยู่ข้างถนนครับ
ข้างถนนครับมาได้เดี๋ยวแถวข้างถนนนะครับ
เข้าข้างถนนมาได้เลยครับข้างถนนครับข้างถนนไว้ริมชิดริมมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ใช่ เดี๋ยวก็ถึง
ก็ต้องมีวันหนึ่งที่ถึงครับ
ใช่ใช่ครับผม
ร้านอยู่ข้างถนนอย่าลืมมากินกันนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณ มันดี ลองอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะใช่ใช่ไหม อ่ะ มันเกิดความเป็นประทับใจของคนที่มากินหมูกระทะใช่ไหมใช่ไหม เนี่ย
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เธอตะโกนหาพ่อ
ครับทุกคนครับก็ภูมิใจ ครับเป็นไงบ้างนะ
จริงผมว่าอย่างนั้นน่ะ
เออว่าไงว่าไงมันนะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันมันมันนะหมูน่ะ
อ๋อ นี่ก็เหตุผลของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันความความรสชาติหรืออะไร เดี๋ยวเราจะลองไปชิมหมูแต่ละโต๊ะของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับว่าเวลาเขากินหมูเนี่ยเขาแบบเขากินเนื้อกันยังไงแบบสุกน้อยสุกมากดิบหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองชิมว่าเขากินแบบไหน คิดว่าเป็นยังไงถ้าความรู้สึกของ ของ คนที่มากินหมูหมูเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำจิ้มที่มันเป็นคงอร่อยใช่ไหมอืมเราบอกว่าเฮ้ยหมูอร่อยใช่
อ่าใช่ อร่อยใช่ อืม ก็
อ่ะ
ว่าผมไม่เอาอ่ะ
มือ
มาเอาดูมา
ใช่
ได้มา
เออตอนนี้กินหมูก็เหมือนแบบว่าหมูมันจะแบบไม่ค่อยสุกมากมันแบบเหนียวนิดนึงเอาแบบมา พี่การพี่
จ้าน้องรัก
เห็นพี่บี้เขาเปิดร้านหมูกระทะเนี่ยพี่มีความรู้สึกไงบ้างพี่
ดีใจนะ
ดีใจ
รู้สึกว่ายินดีที่นี่กินประจำนะ
กินประจำพี่มากินตั้งแต่กี่วันที่แล้ว
พี่กินตีน้อยกินอยู่แถวนี้นะ
อ๋อร้านบี้เดอะสกา
ไม่ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินตีน้อยกับบี้เดอะสกาพี่บี้อร่อยกว่าแน่นอนพี่บี้อร่อยกว่าแน่นอน
โอ้โหชงอย่างเงี้ยเสียเพื่อนนะเนี่ย
เราไม่แน่ใจครับว่าพี่การเนี่ยเวลาเขากินหมูกระทะเขากินแบบไหนกันครับการย่างหมูแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคของพี่การนะฮะเขาจะเอาข้าวโพดไว้ข้างข้างบนนะแล้วก็มีแบบมาม่าล้อมๆอาจจะเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของการที่ทำให้รสชาติของมันนะหอมกล่อมกล่อมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับทุกคนนะ แล้วก็เวลาแบบว่าอ้าวหมูกระทะมากินแล้วติดคอนะเดี๋ยวคนที่จะมีน้ำสำรองนะครับผม มึงว่ามึงไปโดนพี่จิ๊บต่อยวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามสูตรพี่บี้เดี๋ยวว่าพี่พี่บี้ทำไงถึงแบบลูกค้าเยอะขนาดนี้ พี่บี้
ครับผม
ผมถามหน่อยทำไมนึกยังไงถึงมาเปิดร้านหมูกระทะได้
จริงๆหมูกระทะเป็นเมนูที่พี่ชอบอยู่แล้วชอบกินกับทีมงาน
อ๋อมันก็เลยแบบว่าเป็นความฝันที่อยากลองเปิดหมูกระทะดูเหรอฮะ
คือมันเป็นของที่เราอยากกินอยู่แล้วพอมาสั่งบางทีเราก็เอาแต่หมูมาบางทีเราก็มาทำน้ำจิ้ม
ครับ
ให้ทีมงานกิน
อ๋อ
ปรากฏว่าอร่อย
ทำน้ำจิ้มเองด้วย
มันก็มีแบบได้มีความคิดว่าเฮ้ยน้องก็บอกว่าเปิดหมูกระทะหมูกระทะไหมอะไรมันก็มีบ้างเว้ยจนวันนี้เราก็แบบเฮ้ยได้สานฝันได้ทำให้เป็นจริงใช่ครับ
ได้สานฝันอ๋อก็แบบว่าได้แบบสานฝันตัวเองแล้ว
ใช่อยากให้คนได้ลองแบบฝีมือเราว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นยังไงบ้างหรือว่าร้านหมูกระทะเปิดตัวเท่าไหร่ยังไงบ้าง
เซตของเรามีหลายๆเซตเรามีเซตกินเอาเป็นกินเอาอยู่กินเอาตายแบบมีหลายเซตแล้วก็มีหมูแบบพิเศษมีหมูทองคำหมูหม่าล่าหมูคุกกุ่นหมูพริกไทยดำ
อ๋อ ครับ อ่า หมูทองคำที่แบบมันใส่ทองคำข้างบนหมูด้วยมันพิเศษยังไงฮะ
มันมีความอร่อยแล้วมันเป็นหมูแพง
นะ หมูแพงด้วย
แพงเนี่ยทองคำอ่ะ
มาลองมาลองดูมาลองดู
ทองคำแบบฟุตเกต
ขอบคุณมากครับพี่บี้
ครับ enjoy enjoy enjoy
ขอยินดีกับพี่บี้ด้วยนะครับผมที่แบบเปิดร้านหมูกระทะสานฝันตัวเองครับใครที่มีความฝันเปิดร้านหมูกระทะก็ต้องทำตามฝันกับพี่บี้ดูนะครับผม
ครับ
ยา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 
พี่สวัสดีครับ เห็นกล้องไอ้นี่มาแล้วไม่ค่อยสบายใจได้เห็นกล้องมันมาเนี่ย
ไม่มีอะไรวันนี้อะไร
พี่ต้องระวังไอ้ตัวนี้ดีนะไอ้ตัวนี้เขาตัวเล่นที่สาธารณะนะแล้วหมูมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงกินแต่น้ำจิ้มอ่ะเนี่ย
แต่ผมเดินโต๊ะกับผมก็อิ่ม
อ๋อ
ผมขออนุญาตนะฮะ
เลยครับ
ไอ้น่ะ
สุกแล้วเนี่ย
พี่เขาเป็นคนกันเอง
ได้เลยได้เลยเอาเดี๋ยวหมูไม่เอาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวหมูไม่เอาขึ้นมาด้วย
หมูเนี่ยอร่อยนะแต่ว่าผมเนี่ย นี่น้ำจิ้มอร่อยมากใช่ไหม นี่แหละ ครับบาย ไอ้